จีนทำโลกฮือฮาอีกแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะ เปิดเส้นทางการบินนะคะ บินตรงที่ไกลที่สุดในโลกค่ะ เชื่อมเซี่ยงไฮ้กับบัวโนสไอเรสนะคะ เที่ยวบินแรกปฐมฤกษ์ค่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ก็คิดดูค่ะว่าสามารถที่จะลดระยะเวลาการเดินทางได้มากถึง สี่ ชั่วโมงนะคะ เส้นทางการบินนี้ค่ะ ข้ามมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือแปซิฟิกนะคะ ระยะทางกว่า สองหมื่น กิโลเมตร แต่ว่าจีนเนี่ยสามารถทำได้แล้วนะคะ มันไม่ได้หมายความว่ามีแค่เที่ยวบินบินตรงระหว่างจีนกับอาร์เจนตินา แต่มันเป็นการเปิดมิติใหม่ของเส้นทางการบินตรงของโลกนะคะ ที่ยาวที่สุดที่จีนทำได้แล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ มันเชื่อมจีนกับอเมริกาใต้นะคะ เชื่อมทวีปเอเชียค่ะ กับทางด้านของลาตินอเมริกาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ธรรมดาทีเดียวค่ะ ก็เที่ยวบิน เอ็ม ยู เจ็ดสี่ห้า ของสายการบิน China Eastern Airlines นะคะ ก็แน่นอนค่ะ ลงจอดอย่างนุ่มนวลค่ะ ที่สนามบินนานาชาติบัวโนสไอเรสนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยค่ะ อาร์เจนตินาเองนะคะ ถึงแม้ว่าผู้นำคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นสายโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ถอนตัวออกจากเอ่อบริกส์นะคะ แต่ว่าเขาก็มีความสัมพันธ์แบบทวิภาคีแบบแนบแน่นมากๆกับจีนเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ทำให้สามารถเชื่อมโลกกันได้ภายในพริบตานะคะ แน่นอนมันก็จะทำให้การเดินทางค้าขายนักธุรกิจการไปมาสินค้าขนส่งการท่องเที่ยวนะคะ การอยู่อาศัยการไปเรียนต่างๆนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ ก็จีนเองสีจิ้นผิงนะคะ ก็เพิ่งไปเปิดท่าเรือชานเคที่เปรูมานะคะลดระยะการขนส่งสินค้าได้อีกหลายวันทีเดียว ลดค่าพลังงานค่าขนส่งนะคะ แล้วก็ยังทำให้ขายของได้ง่าย ขายของได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ จีนเองก็เปิดเส้นทางเชื่อมโลกรัวๆเลยนะคะ ทั้งการบินแล้วก็อ่ะมีข่าวรถไฟด้วยนะคะ ไปเชื่อมกับเวียดนามนะคะ แล้วก็ไปเชื่อมกับสปป.ลาว ก็ทำให้การค้าระหว่างจีนกับอาเซียนเนี่ยมีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นไปอีกแล้วค่ะ